เพิ่นประมูล
เจ้าเก่าเจ้าเก่ามาประจำทุกปีจ้าโมทนาสาธุ
คันถ้า ให้ลูกมีบุญวาสนางวดหน้าให้ลูกมารวม
ปิดทองลูกนิมิตแปดทิศเก้ารูป
นำเพิ่น นี่แหละที่ลูกเห็นถ้าลูกมีบุญวาสนากับแม่สายทองอีหลีก็เลย
โอ้โหโมทนาสาธุพระคุณเจ้าขา
จาก
ในอ่างแล้วถ้ามันอยากจะรู้มีโชคเลขอะไรไปล้วงที่ไหทองคำมันมีเลขอยู่ หรือเขย่าเซียมซีก็ได้ นี่โฆษกเป็นคนชอบไปหามีพ่อปู่แม่ย่าที่ไหนชอบไปหามาร่วมทำบุญอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่าไปเสียดายไปถูกล้านหนึ่งต้องมาให้ตั้งห้าหมื่นหกหมื่นอย่าไปเสียดายวนไปอย่างนี้จะขออนุญาตแนะนำนะเนี่ยเวลาบอกอธิษฐานเสร็จก็ลูบน้ำมนต์เห็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้า
เวลาสิบเจ็ดถึงห้าโมงเย็นเลยเหรอครับ
ห้าโมงเย็น
ไปดูที่เรือโบราณที่วัดพญาแพรกเห็นเลขเดียวกัน
ไอ้แล้วที่เขาขุดอะยาย
ฮะ
เขียนแล้วจะซื้อ
ที่ที่เขาขุดอะอยู่ตรงไหนอะ
แต่เซียนหวยว่าเลขที่สามตัวมัน
บ่อเล่ บ่อ
ฮะ
ไม่ออกไม่เอา
เล่ที่บ่อเล่
มันออกเลยวันนั้น
อำเภอบ่อแร่
ที่บ่อเล่
เออแล้วแต่โชคอะครับแล้วแต่โชคแม่มาไกลไหมเล่าถ้า
ตอนนี้ขุดอยู่ไหม
เขาเลิกแล้ว
มาไกลก็ได้บุญมากถ้ามาลำบากจะได้บุญ
เขาเขาขุดตั้งแต่วันไหน
เขาคงมาเมื่อวันที่
เยอะ มาจากกรุงเทพเขตไหนแล้วแม่กรุงเทพ
เมื่อเมื่อวานซืนเนี่ยวันพฤหัส
แล้วขุดแม่ตะเคียนอยู่ตรงไหน
อยู่
อ๋ออยู่บางแค
อยู่ในบ่ออยู่ในบ่อ
โอ้ อยู่บางแค
ตอนนี้นะ
จ้า
เนี่ยเย็นเนี้ยอยู่ในบ่อ เย็นเนี้ยอยู่ในบ่อ
แนะนำนิดนึงเนี่ยคนกำลังลูกเนี่ยกำลังลูก
อ๋อ
อันเนี้ยอยู่ในบ่อ
เดี๋ยวจะบอกวิธี
โผล่มาครึ่งหนึ่ง
เอ อจะบอกวิธี
อืม
แล้วใกล้แค่เนี้ย
อย่าไปลูกไปลูกมา
ตั้งวันมาถึงมืดเลย
ลูกวน อย่างนี้ นะ แล้วก็สังเกตดูพอเห็นมันขึ้นเป็นเงาเงาเหมือนเอาดินสอดำไปเขียนก็หยุดดูก่อน
ที่ขุดล่าสุดนี่ไม่มีเหรอครับ ที่ขุดไวๆนี่ไม่มีเหรอ
อ่าถ้าเกิดเห็น
ไม่มี
ไม่มี
ตัวหนึ่งก็ขอใหม่ลูกอยากได้สามตัวขอใหม่
มาเมื่อวันซืนเนี่ยวันวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย เนี่ยวัน
อ่า
จ้า
พฤหัสวันพฤหัส
เมื่อกี้นี้
อ่า
เนี่ยมาวันซืนเนี่ย
เนี่ยนะ
นี่เนี่ยมาวันซืนเนี่ย
วัดใหม่โคกมะลุมจ้าโอ้
เดี๋ยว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 
วัดใหม่โคกมะลุม
ท่อนท่อนนี้เพิ่งมาวันซืน
จ้า เดี๋ยวไปที่เต็นท์อสมก่อนเนา
เนี่ยมาวันซืน
อ๋อ
ะขอ ความอนุเคราะห์ขอความอนุเคราะห์
เนี่ยมาจากโบเล่
มาที่บ่อแร่
ร่วมมือกัน
อ๋อครับ
คุณแม่นี่จะอยู่ที่กองอำนวยการตลอดตั้งแต่เริ่มลงมือสร้างโบสถ์นี่
โอ
มาอยู่ใครจะทำบุญมาทำตรงนี้ตรงนี้
้ คุณแม่เนี่ยนะ
แม่เสียสละเวลามา
โอ้
เนี่ย วันนี้ยังไงยังไงก็เยอะ
อันนี้มาวันซืน
คนมาเยอะ
วันซืนนี้
เอาดูดูเหมือนมันมันยังกับมัน
เพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมา
อ๋อขอนต้นเดียวเหรอแม่
เนี่ยเพิ่งเอาขึ้นมาไทยรัฐทีวีเขา
ต้นเดียวเหรอแม่
เขา
ต้นเดียวมาต้น
ต้นเดียว
ถ่ายทอด
เดียว
ไอ้ที่นี่ทุ่นพวกนู้นล่ะ
อาจารย์จ้ะ มาถึงใหม่ๆขออนุญาตเน
มาก่อน
อะไปเต็นท์อสม
จากโน้นทางสุพรรณน่ะ
ก่อนเนาะเราร่วมมือกันไอ้
มาจากทางสุพรรณ
อ๋อ
โควิดมันจะได้ไปจากประเทศไทยสักทีโน่นไปหา
ไอ้ชุดนั้นมาจากสุพรรณ
โอ้ขอนี้มาวันซืน
อสมก่อน เออพี่น้องจะโชคดีกับวัดใหม่โคกมะลุม
ครับ จะบวงสรวงประมาณสิบเจ็ดห้าโมงเก้านาที
มาเยอะเยอะยังไงก็ได้เลข
วันนี้ผมจะ อยู่ที่ วัด
เจ็ดหลัก
วัดใหม่โคกมรุมอำเภอ
ล้านกว่าทุกปีนะพ่อเนาะ
จังหวัดอ่างทองเนาะ
ล้านกว่าทุกปีกฐินวัด วัด
คุณคุณคุณแม่นี่อยู่ที่นี่เลย
เมื่อเช้าหนึ่งล้านไปแล้วเอาพระเทพเป็นอันว่าเรารู้พระเทพเป็นผู้เขียนแบบอุโบสถหลังนี้ ส่วนพี่น้อง สักครู่นี้นี่ เขารู้เลยว่าในโบสถ์นี่จะไปเทปูนเฉยๆหยาบๆมันก็ไม่ใช่ เขาเลยมีผู้บริจาค ที่รายละสองร้อยห้าร้อยไม่ได้จดไว้ ขออภัยกรรมการลืมถามมีพ่อบุญมาแม่รัตนาใจบุญนี่ หนึ่งพันบาทแม่เก็บเดี๋ยวเย็นๆค่อยประมูลคุณแม่เก็บไว้นี่เขาประมูลห้าร้อยยังไม่ประมูลนะบอกแล้ว
พอกันหยุดก่อนนะ
นี่ให้ก่อนให้ก่อน
เดี๋ยวสิพามาซองกับแม่ตะเคียน
เขาบอกผู้ให้เป็นที่ถูกใจภาพนี่
เปิดเลยเปิดยัง
ฝรั่งเดินกัน นะเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาใหญ่ศาสนาประจำชาติไม่มีศาสนาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าพระพุทธศาสนา
ว่าเลขอะไร
นี่นะเจ้าเจ้าไปไทยอยู่ใส่เนี่ย
หลักการแล้วก็ดีกว่าชาติอื่นเดี๋ยว
นี่ดี
โอ้ย
มองดูก่อนไม่มีมั้ง
โอ้ยเนี่ยที
มีแต่พุทธทั้งนั้น ศาสนาพุทธ คำสอนคือทำดีได้ดี นะทำชั่วได้ชั่ว
ผมบ่รู้จักกับเพิ่นเด้อครับนี่ เพิ่นเพิ่นว่านี่
แต่ศาสนาที่ไปติดตามต้นตาลว่า พระเยซูตายแทนท่านได้มันจริงไหมนะ มีคนคริสต์มาหรือเปล่าจะเล่นงานโฆษกเข้าสิ
แต่ว่าตามที่เบิ่งนั่นน่ะผมเห็นอยู่ดิ
จ้าฉันพูดไปเพราะฉันเป็นคนไทยขออภัยเด้อ
เจ้าเอาคืนนะพี่เนี่ย
ทีวีช่องไทยรัฐทีวีแต่มาถึงใหม่ๆขอความกรุณาให้ความร่วมมือที่เต็นท์อสมครับ
ถ้าลูกมีบุญวาสนาสิได้มาสร้างโบสถ์นำเพิ่น
ตรวจเช็คอุณหภูมิในร่างกายสักนิดหนึ่ง
ก็ขอให้เห็นชัดๆเด้อแม่ทรายทองเอ้ย
แต่ว่าคงไม่ร้อนหรอกเพราะรถทุกคันติดแอร์ไม่เหมือนโคศกหรอก
อ่า เจ้ามาจากไส
ไปไหนไปเหนือมาใต้
กรุงเทพ
โอ้ยมาจากกรุงเทพคือกันเนี่ย
บึงมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว ป่าเป็นเจ้าภาพกระเบื้อง
ลูกสิได้มีบุญวาสนามาร่วมโบสถ์นำเพิ่น
จ้า โชคดีนะแม่นะโอ้แม่ด้วยแม่ก็เป็นเจ้า
เออสิได้มาอีกแม่นบ่ล่ะ
แม่ทรายเงินแม่ทรายทอง
ภาพกระเบื้องด้วยจำได้แล้วแม่กินข้าวหรือยังล่ะ
โอ้ตั้งร้อยกว่าโลเนาะร้อยยี่สิบยี่สิบสองโล
ข้าวตรงนี้นะแม่นะน้ำอยู่ในนี้จ้ะ
ข้อยเบิ่งข่าวมื้อคืน
เออมีคนศรัทธานะน้ำแข็งหั่งห้วย
เออ นั่นแหละเบิ่งนกเขานั่นแหละ
แต่ว่านี่
แล้วก็น้ำแก้วคุณหมอแจ๋วอยู่
ชัดเลยเดะนี่
ชัดตัวใดล่ะ
อนามัย เนี่ย
นี่สามนี่
มาถึง
นี่นี่นี่
แรกๆทางโน้นก่อนเลยเต็นท์อ
นี่สาม
อ่าแล้วก็
สมก่อน ไปตรวจเช็คก่อนเราช่วยขับไล่ไอ้โควิดให้มันไปจากประเทศไทยก่อนมอบ
นี่สอง เนี่ยแต่ว่านี่ชัดเลยชัด
ผู้สมทั้งบ้านบอกผมมาได้นี่
ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบมีคนประมูลไปแล้วสองร้อยบาท
ที่ผมมาเนี่ย เพิ่นบอกผมมาสองคนจำชื่อว่าได้ล่ะ
ก็คนมาจากกรุงเทพซื้อสองใบสองใบแผงนั้นแหละ เอามาให้วัดหนึ่งใบ
อืม
ฮะ
ได้เบิ่งเบิ่งผมอยู่บ่ครับรู้จักผมอยู่นะ
แผงกลางที่ท่านกำลังมุงนั่นแหละ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับ
เจ็ด
อยู่ในเต็นท์นะจะไม่ได้ถามชื่อเรียงเสียงไร
เจ็ดสี่สามสอง
เพิ่นว่าเจ็ดที่สามสองสามมาท่าน
เนาะไปเที่ยวสอบถามไว้ได้เดี๋ยวคนขี่มอเตอร์ไซค์เขานั่งมองอยู่
เพิ่นมาจากกรุงเทพคือกันนั่นก็ได้
อันนี้
แล้วก็มีปิดทององค์จำลอง
อันนี้ได้จากตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
หลวงพ่อขาว
ได้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
หลวงพ่อขาวพระพุทธรูปที่เป็นสิ่ง
เสือไปอันนี้ให้เพิ่นประมูล
โอ
ศักดิ์สิทธิ์ของวัด
ใบนี้เอาคู่
้
ใหม่โคกมะลุม
หนึ่งคู่ อันหนึ่งกับของเรา
จ้า
ที่ได้จากตะเคียนเมื่อกี้เป็นบ่ครับ
เอ ห้าโมงเย็นใช่ไหมื
อ ม
ตำเจ ตำเจจ๋า ที่จะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะกี่โมงนะ
ลูก
สี่โมงมา
เพิ่นประมูล
เจ้าเก่าเจ้าเก่ามาประจำทุกปี
กันถ้า ให้ลูกมีบุญวาสนางวดหน้าให้ลูกมารวม
จ้าโมทนาสาธุ ปิดทองลูกนิมิตแปดทิศเก้ารูป
น้ำเพิ่น อันนี้แหละที่ลูกเห็นถ้าลูกมีบุญวาสนากับแม่สายทองอีหลีก็เลย
โอ้ โมทนาสาธุพระคุณเจ้าขา
จากเกตวินาสุกุมาร
ขออนุญาตถ้าหลุดไปบ้าง
สาธุ
เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอภัยเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าไปชี้นำเขา มันเกิดขึ้น
เพิ่นดี
เดี๋ยวเอาเลขที่มีเดี๋ยวค่อยๆกระทุ้ง
บวงสรวง ห้าโมงเก้านาที ตอนนี้ผมมาฮอด ตอนนี้กี่โมงมิ้น
ถวายพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเพราะเรา
คึกคักครับผม แต่ว่าโฆษกเสียงดังไปหน่อยหนึ่ง ผมตึงรอ
เอ่ อองค์ไหนพ่อปู่แม่ย่าชื่อเรียงเสียงลายมือ
ตอนนี้ผมอยู่ประมาณเที่ยง มาถึงเที่ยง
เนาะ
เดี๋ยวสิรอประมาณ
เออก็บอกถวายพ่อปู่แม่ย่าที่สิงสถิตอยู่ณวัดใหม่โคก
ห้าโมงเก้านาทีเพิ่นที่บวงสรวง สิรอเบิ่งเหตุการณ์บวงสรวงกันแต่ตอนนี้สิลงคลิปไปให้ก่อน
นะ ลูกเดินทางมาไกลมาขอโชคขอลาภขอบารมีบันดาลดล
ให้พ่อแม่ฟังเบิ่ง รอเบิ่งติดตามบวงสรวงอีกทีหนึ่งนะครับ
ให้มองเห็นเลขที่จะออกเลขท้ายสามตัวแล้ว
นะครับผม ขอบคุณครับ